อ้าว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 สกาย มานี่สิทำไมทำตัวแบบนี้ ไม่ได้ลูกโยนข้าวของแบบนี้ไม่ได้ครับ
อยากโยน
ไม่ได้ครับ
จะโยน
ของมันจะพังเห็นไหมน่ะโยนไปได้ยังไง ไปหยิบขึ้นมาตั้งไว้ดีๆครับไป
ไม่
แล้วอ่ะทำตัวไม่น่ารักแล้วนะ ทำตัวไม่น่ารักเลยนะ
อยากขี้หวง
ขี้หวงอะไร
อยากขี้หวงแม
ไม่ได้ไปเอายกเก้าอี้มาเดี๋ยวแม่จะให้จับ
่
ไปยกเก้าอี้มาตั้งเรียงให้เรียบร้อยนะครับคนเก่งไป ไปเร็วมาแม่กอดหน่อยมาครับ มาขอกอดหน่อยเร็ว เร็วคนเก่งเร็ว
ไม่
เอาไม่รักแม่แล้วหรอ
ไม่
กลายเป็นอะไร เป็นอะไรยังไงบอกมาสิ เป็นยังไงรู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกยังไง รู้สึกแบบไหน ไปเก็บเก้าอี้มาตั้งไว้ดีๆเหมือนเดิมไปเร็ว มาเร็วแม่จะก็ได้กอดกันมาได้กอดกัน
ก็ กายเปียก
ก็สกายไปเล่นน้ำไง
มีคุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปเก็บเก้าอี้ตั้งไว้ดีๆก่อนไปเดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นะครับ
จะเปลี่ยน
เก่งมากเลยอ่ะจับเก้าอี้ขึ้นมาเร็ว เร็ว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  เร็วครับ
กลายเป็นแผล
ไหนครับให้แม่ดูหน่อยสิ โอ้ใครทำหนูลูก ใครทำครับ ใครทำ
ที่บ้านคุณตา ให้มีคน ไทยกาย
หรอเขาทำยังไงลูก
ดี
ตีแบบไหน
ก็เป็นเลือด
ตีจะกลายเป็นลวด
ใจ
ไหนเป็นลวดตรงไหน
ต้องขอ
ไหนเปิดให้ดูหน่อยสิ
นักกุญแจอยู่
อะไรแล้วกุญแจ
นี่
เขาเรียกกระดุมลูกไม่ใช่กุญแจ อ๋อไม่ต้องหรอกถอดโชว์ได้ไงล่ะก็เห็นจูสิ ไหนไหนยืนให้แม่ดูหน่อยสิไหนมายืนตรงนี้ให้แม่ดูชัดๆอ๋อ ทำไมงี่เง่าแท้วันนี้ ทำไมงี่เง่า ง่วงเหรอ ไปเก็บเก้าอี้ขึ้นมาตั้งให้เรียบร้อยไป ไปเร็ว จะได้ไปเที่ยวกัน
ใช่อ่ะ
นั่นไงไปเก็บเก้าอี้มาตั้งก่อนเราจะพาไปเที่ยวกัน
เที่ยวไปทางอะไรอ่ะ
ไปเอาขนมปังให้นกดีไหม
ไม่
อยากทำอะไร
ยอ อยากไป สวนสัตว์
จะไปดูอะไรที่สวนสัตว์
ตัวตาย
กระต่าย
ใช่
ทำไมต้องอยากดูกระต่ายด้วย
หน้าตามีบ้าน
ใช่สกายก็มีบ้านเหมือนกัน
มีมันบ้านแผ่
บ้านสกายก็มีลูก
ให้บ้านอากาศอยู่ไกลอ่ะ
ไม่ไกลหรอกเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ต้องวิ่งไหม
ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้ม
วิ่ง
<laughs>